สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีแต่งตั้งเจ้าอาวาสนะครับผมวัดบางยาง วัดบางยางตั้งอยู่ที่ ตำบลบางยางนะครับผม อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน มีนาคมพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี้นะครับได้แต่งตั้ง เจ้าอาวาสองค์ใหม่ ที่ ได้รับการแต่งตั้ง ครั้งล่าสุดนี้นะครับผมพระครูสังฆลักษณ์เจริญ นะครับพิธีแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดบางยาง เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับชมร่วมกันนะครับดีใจกับหลวงพ่อด้วยที่ได้รับการแต่งตั้ง เป็นเจ้าอาวาสวัดบางยางชมร่วมกันครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชม ทุกๆท่านครับ พิธีการแต่งตั้งก็ได้รับเกียรติจากทางท่านนายกเจ้าของพื้นที่ หรือ กำนันผู้ใหญ่บ้านครูโรงเรียนพร้อม กับคณะ ต่างๆหน่วยงานที่รับผิดชอบตำบลบางยางนะครับผมร่วมกันจัดพิธีเฉลิมฉลองต้อนรับ รายงานหรือตามใบฎีกาการแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสนะครับผม ขณะนี้ก็ได้แห่รอบ วิหารหรือ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดบางยาง เป็น อดีตเกจิหรือซุ้ม หรือวิหารต่างๆที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดบางยางด้วยนะครับผม เพื่อเฉลิมฉลองชมร่วมกันครับมีฝ่าย วงแต่ดุริยางค์ของ ฝ่ายโรงเรียนด้วยนะครับผมโรงเรียนวัดบางยางครับชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ บางช่วงบางตอนภาพอาจจะย้อนแสงไปมั่งเพราะอากาศแดดแรง อาจจะถ่ายย้อนแสงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม ชมร่วมกันนะครับบางช่วงบางตอนท้ายอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพ เพราะมีพิธีการหรือพิธีกร คอยบ่งบอกเนื้อหาในงาน ขณะนี้ก็มีฝ่ายชาวบ้านหรือศิษยานุศิษย์ ก็ยินดีดีใจกับหลวงพ่อที่ได้รับการแต่งตั้ง สมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดวันนี้ด้วยครับเฉลิมฉลอง รวมรวมทั้ง ผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของพื้นที่ต่างๆร่วมกัน ต้อนรับนะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับขณะนี้ฝ่ายขบวนก็ได้เลื่อนเข้ามาตรงหน้าวิหารเพื่อจะ วนเฉลิมฉลองรอบวิหารหรือโบสถ์วัดบางยางนะครับผมวนรอบ โบสถ์สามรอบเพื่อเฉลิมฉลองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม ฝ่ายน้องๆวงดุริยางค์ก็ได้บรรเลง ไปภายในวิหารหรือโบสถ์สามรอบด้วยกันทีเดียวนะครับ ชมร่วมกันครับ ครับขณะนี้ ขบวนก็ วนเข้าไปในวิหารหรือโบสถ์แล้วนะครับผมเพื่อวนรอบวิหารหรือโบสถ์สามรอบด้วยกันครับ ชมร่วมกันนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับ ชมร่วมกันนะครับพิธี แต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่ป้ายแดงของวัดบางยางครับ ครับขณะนี้ฝ่ายน้องๆวงดุริยางค์ก็ได้วนรอบวิหาร ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสามรอบเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็นการอ่านใบฎีกา มอบหมายการแต่งตั้งเจ้าอาวาส วัดบางยางนะครับผม ฝ่ายข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านน้อมรับฟังและ ทั้งญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ปลื้มอกปลื้มใจได้รับ ตำแหน่ง กับหลวงพ่อเป็นเจ้าวาด องค์ใหม่นะครับผมวัดบางยางแห่งนี้ ชมร่วมกันครับผม
ที่ หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระครูสังฆรักษ์เจริญ ฉายาอภุควิริโย อายุ สี่สิบสาม พรรษา ยี่สิบสาม วิทยาฐานะนักธรรมเอก พทม วิปัสสนาภาวนา ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหนองนกไข่ เลขานุการเจ้าคณะตำบลบางยาง ดำรงตำแหน่ง เจ้าวาดวัดบางยางตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร และมีหน้าที่ อำนาจตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าวาดที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมายกฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบคำสั่ง มติ ประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ พระราชวัตรสาครคณีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับพิธีแต่งตั้ง อ่านใบฎีกาของวัดบางยางได้รับ การแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่ ครั้งนี้ ก็เป็นพิธีเสร็จเรียบร้อย ไปด้วยดี สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม ให้ขอล่ำลาไปก่อนขออย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้โชคดีมีชัยโชคดีมีสตางค์ใช้ขอล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับ